สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้เรา มาขอ เลาะชมนะคะ สถานที่นะคะ นะคะ มาเลาะชมสถานที่นะคะ ที่วัด เลาะชมริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำด้านฝั่งลาวนะคะ ได้ยินเสียงเนาะ โอ้ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ เรามาอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนใกล้ๆเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ มองไปแล้ว เห็นริมแม่น้ำนะคะ กว้างมากเลยนะคะ จะเลาะเลาะลงไปทางใต้นะคะ แต่เราตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือนะคะ มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือนะคะ ไปดูว่า ตรงไหนที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เราก็พากันเดินมา เพราะจุดข้างบนก็จะเป็นนะคะ ขอบกว้างเหมือนกัน ขอบกว้างเหมือนกันข้างล่างก็จะมีการปลูกต้นกล้วยเนาะ คงจะเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเรา มาฝั่งทางนี้ก็ไม่กว้างนะคะ มองไปก็ เหมือนกับลอยไปลอยมาคงจะได้อยู่นะคะ ถ้า ไม่มีอะไรเนาะ ลอยไปลอยมาก็คงจะได้อยู่ เพราะว่า มองดูแล้วนะคะ เหมือนมันจะไม่กว้างนะคะ แต่ ถ้าเราลงไปนี่มันก็คงจะโอ้ มีทางขึ้นทางลงด้วย ทางขึ้นทางลงนะคะ แต่ คงน้ำไม่ขึ้นมาถึงนี่นะคะ เพราะว่าเป็นนะคะ คงจะเป็นนะคะ มี อะไรไม้ขวางกั้นอยู่ก็คงจะไม่ได้สะดวกลงไปเนาะ นี่ก็จะเป็นดอกรัก ดอกรักบ้านเรา โห นี่นะคะ แจ่มแจ้งมากเลย มองไปก็ไกลๆนะ ประเทศเพื่อนบ้านฝั่งลาว นี่จะเป็นดอกรักนะคะ ดอกรักบ้านเรา โอ้ หอมโชยมาเลยเนาะ แต่มันสว่างจ้ามากเลยนะคะ เพราะว่าแสงแดด โอ้ ตรงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีกะหล่ำปีเนาะ อันนี้ก็จะมีผักมะรุมใบมะรุม ใบมะรุมบ้านเรา ใบมะรุมบ้านเราก็กินเนาะ นี่ก็คงจะกินเหมือนกันนะคะ โอ้ ลมพัดไหวโอนเอ็นไปมานะคะ ยอดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ มัน จะมาถ่ายให้ดู มันไม่เห็นเนาะ มันสะท้อนแสงแดดนะคะ มาถ่ายกับดอกไม้ดอกรักนี่ดีกว่า อ๋อ นี่นะคะ ต้นดอกรักสวยมากเลยนะคะ หอมหอม เห็นไหมคะ มองไปก็จะเห็นฝั่งลาว ฝั่งลาว ดอกรักบาน โอ้ ลมโชยมาก็จะสวยมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับกับการนะคะ แต่งงานแต่งการบ้านเราก็จะใช้แบบนี้นะคะ เป็นดอกรัก เห็นบ่ดอกรักสีขาว เราก็จะเอานะคะ ดอกที่เป็นดอกดอกนี่แหละเนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดอกรักจะสวย เอาไป ใบมันก็จะเอาไปมัดใส่เทียนเนาะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นการสมมาเนาะ บ้านเราเรียกว่าสมมา ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางทีก็ไม่ได้เอาใส่หมอนนะคะ ไม่ได้ใส่เอาใส่ผ้าใส่หมอน แต่ก็มีดอกรักมัดใส่เทียนเนาะ นี่นะสวยงาม มองไปไกลๆนู่นนะ เอฟ ซี โอ้โห เรามาเที่ยวเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเนาะ มองไปเห็นฝั่งลาว เหมือนกับใกล้ๆนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นปลูกผักคะน้าเนาะ ผักคะน้านะคะ ข้างล่างเป็นริมปลูกผักคะน้า สบายเนาะ เพราะว่ามีน้ำนะคะ มีน้ำรดมันก็ เขาก็ทำเป็นแบบเป็นแนวกั้นลงไปเนาะ ก็คงจะไปลดลงไปลดน้ำ สองฝั่งทาง นี่นะคะ ทางลงไปก็คงจะลอดลงไปแถวนี้แหละ มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ โอ้ ออนซอนนะคะ ดอกมะม่วง โอ้ ดกมากเลยนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ คงจะดกมากเลยนะคะ เป็นตุ่มหมากแล้วนะคะ พาดหมาก หมากม่วงอีหยังเนาะอันนี้คือดกแท้ ออนซ่อนเนาะ ดอกผักหวานแบบนี้โอ้ย เหมือนดอกผักหวาน ม่วงแก้มแดงนะคะ เพราะว่าเป็นสีแดงๆ นี่นะคะสองสาวพาเที่ยวชมนะคะ ดอกมะม่วง สองสาวกำลังเที่ยวชมนะคะ ป้าเราเห็นดอกมะม่วงเนาะ ดกมากเลยนะคะ มันอยู่กับ ตรงนี้จะเป็นริมฝั่งไทยนะคะ เรามองขึ้นไปนะคะ ถ้าเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะ มันก็คงจะไกลไกลเนาะ แล้วก็พาชมฝั่งลาวนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ น่าอยู่มากเลย
แม่นโอ้ยรับสามตื่นแล้วล่ะ โอ้โห
โอ้ ได้ยิน
โอ้เขาทำขึ้นมามันเป็น
ได้ยินป้าไทยบ้านบอกว่าถ้าเป็นอายุสิบสามสิบสี่เนาะ
ไปนู่นเลย
โอ้ต้นผักกุ้มบ่อีพ่อนั่นน่ะ
อย่ากลับบ้านเลยป้าไทยบ้านว่านะ
โอ้ต้นผักกุ้มก็มีเลยเฮ้ย
ทำไมล่าสุดวะ
ไล่ไม่ได้
เออเติมคลิป
อ๋อ
<laughs> เออ
โอ้
ต้นผักกุมบ่
นี่เนี่ยแม่ละว่ะแม่บุญทินนี่
แม่นบ่
อีหลีนี่ต้นผักกุ้มนี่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 
เออ
นั่นน่ะเห็นบอกเขาว่ายอดผักกุ้มมันน่ะ
โอนเอ็นไว้มาอยู่นั่นติ
เออแม่นฮะน่ะต้นผักกุ้มอีหลีแหละ
แม่น หนึ่งกินแซ่บแซ่บแต่ว่า
เออ
เจ็บท้องมันเหิง
จะใช้เวลา จะใช้เวลานะผักกุ้มนะกว่าจะได้กิน
หนึ่งกะเหิง
โอ้เย็นสบายร่มรื่น
เดี๋ยว
อืม
เป็นไงเขาว่าภูพิสัยเห็นตึก
ผักกุมผักกุม
อ๋อนี่ใช่ไหม เอออันนั้นที่พ่อบอกว่า
ทำเป็นส้มผักกุมเนาะบ้านเรา
เรามองก็ดูใกล้ๆนะคะแต่ไปบ่ฮอดนี่คือเก่านะทุกคน
แม่นอีหลีผักกุมอีหลี ทำเป็นส้มเนาะคั้นส้ม พาดกว้างขวางกว้างขวาง สวนอันนั้นอันนี้ก็มี เบิ่งถูกน้องท้องฟ้ากับแม่น้ำ โอ้ยเนาะนี่นะคะทะเล บ้านเราไม่มีทะเลก็มาชมริมแม่น้ำโขง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพามาชมวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำโขงนะคะ เอฟ ซี พามาเที่ยวชม มองไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ เป็นบ้านเรือนนะคะ สวยงาม ขอบคุณมากๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ